สวัสดีครับ ผมคิว Star K.mer นะฮะ วันนี้ผมก็อยู่กับเกม Xshot <laughs> ในที่สุดผมก็ได้มายืนอยู่ณจุดๆนี้นะครับ หลังจากที่หายหน้าไปหายตามไปนานๆเหลือเกินนะ ก็คิดถึงมากเลยนะครับ ก็กลับมาเล่นกันอีกครั้งนะครับ กับเกม xshot นะครับ ก็ ตามจริงก็ 50-50 อ่ะที่จะมาเล่น <laughs> ก็ไม่ได้มีความเต็มร้อยหรอก เพราะปืนโกงมันเยอะนะฮะ ก็ต้องระวังตัวให้ดีก็ ยังหาห้องเล่นยังไม่ได้ครับก็ต้องมาดูในห้องแชทก่อนแต่ว่ามันก็เงียบดีทำไมแต่ละคนมันก็ ถูกปีศาจเมดูซ่าดูตาหรือไงก็ไม่รู้มันเป็นหินอย่างเงี้ยนิ่งเชียแหมแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับ ไม่ค่อย จะเล่นอะไรมากมายแล้วครับนอกจากมัมมี่นะ มัมมี่เป็นอะไรที่แบบเล่นได้ทุกปืนอยู่แล้วเนาะแต่ว่า ถึงจะแม้จะเล่นได้ทุกปืนแต่ปืนเกรียนนี่มักจะอยู่มัมมี่ตลอดนะฮะไอ้พวกทดลองปืนพวกหนูทดลองนะฮะพวกมัมมี่นะฮะก็ <laughs> ไม่มีอาวุธเล่นเลยครับท่านผู้ชม ของหายเกลี้ยงเลยแล้ว รหัสเก่านี่ก็1 เมษายนครับ ก็เราเล่นอยู่ตอนนั้นเมษาเราเพิ่งเลิกเล่นไป2 เดือนเองแต่แม่ง ไม่มีของอะไรเลยเพิ่งเติมไป50ได้อะไรมาไม่รู้ไม่กี่ชิ้นเองก็พอได้ยกตัวระดับหนึ่งนะครับก็วันนี้เราจะมาเล่นด่านมัมมี่กันนะครับก็อย่าเสียเวลาเลยดีกว่ามันไม่มีอะไรจะพูดแล้ว <laughs> มันมาอยู่จุดๆนี้แล้วก็ไปรับชมมาเลยครับไปเลย โอเคครับก็เกิดมา นี่คือเกมจบพอดีครับก็ อย่างที่เห็นนะครับแรกๆก็เกิดสงครามมัมมี่นะฮะก็มีเด็กน้อยครับ เปี้ยเจ๊เจ๊เจ๊ ฆ่าไปเลย อีเด็กเวนอีเด็กไม่ไปโรงเรียนมึงยังอยู่อีกเหรอกูหายหัวไป2 เดือนไอ้เหี้ยเด็กเปรต มาแต่ไกลเลยอย่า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 ไอ้เหี้ย เฮ้ย อ๋อดาบเลยวะ ไม่เคยเห็นอะ เฮ้ยดาบเลยวะ เฮ้ยไม่เคยเห็นอะ <laughs> กลายเป็นคนล้าสมัยแล้วครับท่านผู้ชมผมตามใครไม่ทันเลยตอนนี้ แล้วมันไปอยู่ไหนของมันวะเนี่ย มัมมี่มี2 ตัว มันอยู่ในของมันวะเนี่ย ไออาวุธตัวนี้มันอยู่นานคู่ชีวิตผมมากเลยครับต้อง90 วันนะฮะก็เป็นอาวุธที่สามารถโจมตีมัมมี่ได้นะฮะอ๋อ เอาไว้แก้เข็ดครับ <laughs> แก้เข็ดเฉยๆฮะ โอเคนะฮะวันนี้เราก็จะมาใช้ปืน300นัดในตำนานนะครับแต่ปืนนี้มันไม่ธรรมดาอย่างที่ท่านผู้ชมคิดนะครับเพราะมันคือ Surprise motherfucker Surprise motherfucker มาสายฟ้าเลยมาปืนสายฟ้ามึงเคยเห็นไหมมาฟาโรห์เหรอไม่กลัวหรอกมาเคยเห็นไหมปืนนี้มา เคยเห็นไหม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 แหมสู้ไม่ได้ดิโหเอ้ย กระจากกระจอกมาไอ้หนีไปไหน แหมสัตว์เหรอสัตว์เหรอมาดิโอ้เคยเห็นไหมปืนสายฟ้าโห300มาดิ แห่ไม่กล้าโธ่เอามีใหม่มีใหม่ มา Surprise motherfucker ไอ้มา300กูก็สู้เหรอวะมา150กูก็ไหวมาเอาดิเฮ้ยลงหนลงหนลงหนเกือบครับผู้ชมถอยก่อนนะครับอย่างนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ ไปแล้วบึ้มเฮ้ยเกือบแดกกูแล้วเฮีย ไม่ได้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  เฮ้ยเฮ้ยว้าวเว้ยเอ้ยไปแล้วกู พวกไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้เฮียว้าว เฮ้ยเฮียแม่งว้าวเลย เอามาครับท่านผู้ชม ว้าวครับ รอบที่แล้วมันว้าว ฟันไม่โดนอ่ะฝีมือมีดตกมากอ่ะตอนนี้ ฝีมือตกมากอ่ะพูดจริงๆนะ แค่2 เดือนเนี่ยฝีมือมีดนี่ตกมากอ่ะอ๋อ หรือว่ามันไม่ชินวะไม่เกี่ยวนะ รอก่อนรอบนี้ HK ส้มกับปืน300นี่เป็นพระเอกนะฮะรอบนี้ไม่มีปืนพิเศษใดๆเหลือแล้วฮะตอนนี้ มีแค่นั้นแหละ <laughs> อย่างที่โชว์อ่ะลองของครับมัน ครับ ลองของ เปิดโหมด speed เหรอ โหมด speed เหรอ speed โหมด speed เหรอไม่ได้แดกกูหรอกครับ เฮ้ย ปลานั่นไงตบหน้ามึง เฮ้ยระเบิดอะไรวะสีเขียวไม่เคยเห็นอ่ะ ฟาโล บึ้มหาย
แค่นี้วะไม่ใช่เรื่องยากเลย
ไม่ได้เรื่องแย่เลยแหมกูไก่เฉยหรอก
จะกลัวอะไรก็แค่มัมมี่กากาตัวหนึ่ง
ลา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 มึงไม่ช่วยนี่กูก็คุ้มค่ามันได้อะ <laughs> หาเรื่องครับหาเรื่องแบบปิดใหม่ โอเคมันมาก็ให้ มันเก่งครับมันมีของเฉยๆฮะแต่เราไม่มีของครับแล้วก็อย่าไปเถียงมันดีกว่าปะ
ยิงมันไว้เออยิงมันไว้ยิงไว้ทำว่า ไม่ ไม่
ช่วยถือว่าช่วยเขาครับ
ไปไหนเลยวะ
<laughs> รู้สึกไว้ลองหนนี่จะชื่ออะไรนะฮะก็ไม่รู้นะ แฮ่แฮ่ไอพี่มาเลิฟพี่มากเลิฟ มาให้ HK ส้ม8ดาวมาเอ้ย หลอนเฉยๆครับหลอนลงหนฮะ skill ยิงช้าๆไว้ครับตื้อไว้ฮะให้ skill หมดฮะจากนั้นก็ใส่กระสุนรวดเร็วปื๊บปื๊บให้ปื๊บอย่าลาดกู อย่าลาดกูขอ
เฮ้ยถอยดิ
กูยิงอยู่เดี๋ยวกูค่อยถอย บูมหายยังไงลาดกูจนได้เลยมึงนี่ไหวเอ้ยกูไม่เล่นกับมึงแล้วไอ้เหี้ย โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้แล้วก็ พระเอกรอบนี้ครับก็ตาปืนนี้แหละครับ อย่างที่เห็นนะครับแต่ว่า บนหอ มาหน่อยเถิดกูเหงา ไม่ได้เรียกมอมมี่นะเรียกคนนะ ไอคนเนี่ยยิ่งดีเลย มันมาเหรอเฮ้ยเพื่อนขึ้นมาเพื่อน ขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็วมึงจะไปสู้ทำไมวะ ขึ้นมาเลยดวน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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอ้โหแม่งลากฟาโรมาด้วยเฮียมึงลากทำไมฟาโรเนี่ยเลือดเยอะ เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิง ตามเข้าไป มา สายฟ้ามา บอก damage 20มา บึ้มเจ็บเจ็บบึ้มเจ็บ บึ้มหายว่าแล้วแม่งต้องโดนลาดกูไม่เคยฆ่าสักตัวละเอา อีก20 นาที บอกหาพ่องเหรอหอ
หอเหงาว่ะ หอเหงามากเลยหอ
กูไม่เหงา กูไม่เหงา มา surprise motherfucker ครับไก่ไก่หลังไก่ หลังไก่หลังไก่ก็กูก็ไก่ด้วยดีกว่ากูลืม มึงลากฟาโรมาหากูโอ้ยไอคิมฮาจิ
เฮ้ยมาโอ้ยเหี้ยเย็ดแม่หนีก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวตาย
ยิงนี่ มันใกล้จะตายแล้วโอ้โหโอ้ย300อุ้ยยึดโดมา เลยมาเลย300 300เป็น600มา เอ๊ะทำอะไรทำอะไร อะไรมึงนี่เขายิงให้เขายิงให้ ยิงให้รอบนี้แหละมึงตายแน่มึงตายตาย นี่ปืนสายฟ้าเอาคิวตัวแรกเอามาดิคิวตัวแรกมา เอาดิปืนขั้นเทพครับอ๋อ บอก damage 20% นะ เนียนเนียนเนียน เอ๊ะอะไรอ่ะตก <laughs> สมหน้าเหี้ยมันขึ้นมาใหม่แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อมันมาแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะ fuck you ไอ้เหี้ย fuck you ไม่แอบด่าไหมนี่มึงอ่านไว้ มึงไม่น่าหนีเลยเหี้ยมันรู้ดี โอ้โหมึงยิงทำไมวะเนี่ย มึงยิงอีท่าไหนจะโดนกู เฮ้ยยิงดีๆดิกระสุนกูจะหมดแล้วเฮ้ยปาโล ขอยิงก่อน โอเคผมหมด โอเคมาไหนวะ ยัง ทันนะ โอเคชนะครับท่านผู้ชม วู้ฮู้ชนะครับ ชนะแล้วนี่ชนะแล้วนี่ชนะแล้วแม่งแหลก แหลกโคตรๆเลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน <laughs> ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้คลิปนี้นะครับผมก็กลับมาเล่นแล้วนะครับไม่ต้องกังวลว่าคลิปนี้แล้วพี่จะไม่ทำอีกก็ทำต่อนะครับแต่ช่วงนี้ผมขาดสมาชิกที่จะมาเล่นกับผมนะครับก็เป็นตัวหลักสำคัญอย่างยิ่งนะครับก็ไม่คือแบบผมจะคัดเอาละกันนะครับก็เพิ่มมาสัก2สมาชิกก็พอนะครับแต่ไม่รู้ว่าใครโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอจากลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ